เข้าสู่การประชุมติดตามผลการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในพื้นที่คทช.ค่ะสำหรับลำดับในการ
ในนามของจังหวัดชุมพรนะครับรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติตามผล การส่งเสริมพัฒนาอาชีพการตลาดนะครับและติดตามการจัดทำระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของสถาบันเกษตรกรในพื้นที่คทช.นะครับพร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรค ที่ 83 ตำบลหงษ์เจริญนะครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรในวันนี้ครับจังหวัดชุมพรมีพื้นที่เป้าหมายการดำเนินงานตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายคทช.ทั้งหมดจำนวน 22 แปลงครับเนื้อที่ 84,533 ไร่นะครับมีพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน 10 แปลงครับเนื้อที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจำนวน 2 แปลงคือป่าชายงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและประโยชน์ต่อประชาชนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกิน
นี้ค่ะในลำดับถัดไป
สนับสนุนการสหกรณ์ที่ดินแห่งชาติหรือคทช.ในพื้นที่และการตลาดทั้งสิ้น 113 พื้นที่ เนื้อที่รวม 67,072 ไร่ ซึ่งมีราษฎรได้รับที่ดินทำกิน 9,836 รายแทนจากกรมที่ดินในฐานะเลขานุการคณะอนุกรรมการจัดที่ดิน ผู้แทนรวมทั้งสิ้นรวม 80 รายอาชีพและการตลาด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งในวันนี้ก็เป็นกลุ่ม ภาคกลางตอนล่างนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับ ซึ่ง ก็มีจำนวน 10 จังหวัดด้วยกันนะครับที่มาร่วมในเรื่องของการติดตามงานในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพนะครับให้กับพี่น้องในพื้นที่คทช.นะครับ งานคทช.เนี่ยนะครับ เราแบ่งงานกัน อยู่3คณะใหญ่ๆนะครับ คณะที่1ก็คือคณะ หาที่ดินนะครับหาที่นะครับ คณะที่2ก็เป็นคณะจัดคนลง คณะที่3ก็เป็นคณะของ ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพนะครับซึ่ง มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นประธาน ส่งเสริมสหกรณ์นะครับเป็นเลขานุการ นะครับของคณะตรวจเยี่ยมในพื้นที่นะครับ ในการดูเรื่องของการส่งเสริมอาชีพกำลังมีการฟอร์มการจัดตั้ง รัฐบาลใหม่นะครับตั้งคร
บูรณาการกันนะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับและก็หน่วยงานอื่นนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่ที่ทางเราสนับสนุนก็จะเป็นงบของมาสร้างบ้านนะคะแล้วก็ในปี 68 นะคะพี่นิกรนะคะ
การว่าอย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากทางท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับในฐานะที่อยู่ใน เลขาของคณะทำงานอนุ3นะครับ
ผมชื่ ชมเป็นพิเศษก็คือมีหน่วยงานของ การตลาด ไปเป็นผู้ที่รับซื้อผลผลิตของพี่น้องพี่น้องเนี่ยมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เจ๊น้อยเจ๊น้อย
นี่กาแฟที่ปลูกที่นี่ มีกี่ปีแล้ว ที่ทำเป็นพริกแห้ง
ครับผม สุดยอดผักหวานครับ
ผักหวาน
ก็
ผมเคยไม่ได้ เคย
ผมก็เดินพ่อมาแฟนนี่เก่งมากเลย อร่อยมาก แล้วนี่พัน
ครับ ครับ
เกษตร
ครับ